Fan United News ครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทางช่อง YouTube Fantasy แปดร้อย นะครับเปเรมี่มาอัปเดตข่าวสารน่าสนใจของปีศาจแดงกันเหมือนเช่นเคย โดยวันนี้ประเด็นที่จะพูดถึงคืออาการบาดเจ็บของราฟาเอล วารานครับ ที่เจ็บมาจากเกมเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง และต้องพักราวๆ สามถึงสี่ สัปดาห์ ก็ต้องลุ้นหนักว่าจะฟิตทันติดทีมชาติฝรั่งเศสไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์หรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นไฟต์บังคับครับที่เอริค เทน ฮากจะต้องปรับขบวนรับครับเพื่อลุยศึกในช่วงเวลาดังกล่าวที่ผ่านมาเนี่ยปีศาจแดงเก็บชัยชนะได้สวยๆ รักษา clean sheet สะอาดเอี่ยมมักจะเกิดขึ้นตอนที่วารานยืนเซนเตอร์คู่กับลิซันโดมาร์ติเนสแต่เมื่อไม่มีวารานเนี่ยเทนฮากก็จะต้องคิดดีๆในการหาคนมาจับคู่กับลิชาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวิกตอร์ ลินเดเลิฟที่คอยเข้าออกเป็นตัว standby วารานอยู่แต่เวลานี้เนี่ยกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์กำลังเรียกความฟิตรอวัน comeback อยู่ตรงนี้มันก็ต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนเพราะโปรแกรมที่ถี่ยิบเนี่ยมันรออยู่มีเซนเตอร์พร้อมใช้งานอยู่สามคนนะครับลิชาคือตัวหลักลินเดเลิฟคือตัว standby แล้วก็แม็กไกวร์รอเสียบโดยวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยศึกยูเอฟ่ายูโรปาลีกแมนเต็ดจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเจอกับเชอริฟผลเสมอเพียงพอที่จะเข้ารอบต่อไปแต่เทนฮากต้องการเป็นแชมป์กลุ่มก็ต้องชนะทั้งสองเกมที่เจอเชอริฟและบุกไปเยือนเรอัลโซเซดาดก็ต้องแบ่งความสำคัญให้ดีโอเคว่ามาร์ติเนสมีความแกร่งร่างกายดีสามารถยืนระยะได้ตลอดรอดฝั่งแต่ผลระยะยาวเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องถนอมเขาให้เขาได้พักเนี่ยก็ต้องคำนวณให้ดีว่าแม็กควายควรจะ comeback ตอนไหนและจะ ใช้นักเตะอย่างไรกับโปรแกรมที่ขวางอยู่นะครับก็ตรงนี้อาการความฟิตเนี่ยของแม็กควายคือตัวแปรสำคัญเลยที่ทำให้ทางเทนฮาก rotation กลุ่มกำลังได้ซึ่งตรงนั้นผมว่ามันคงจะเป็น ความคิดในขั้นตอนต่อไปเพราะเทนฮากจะชอบใช้กลุ่มกำลังนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามเอาไว้ก่อนต้องการเก็บชัยชนะให้ได้แล้วก็ค่อยไปว่ากันว่าช็อตต่อไปคุณจะเป็นแบบไหนเพราะเท่าที่สังเกตเนี่ยมันจะไม่มีแมตช์ไหนเลยที่ยูไนเต็ดชนะคู่แข่งแบบสบายๆยิงขาดแล้วก็สามารถเก็บตัวหลักพักตัวสำคัญได้นะครับนอกจากแนวรับแล้วเนี่ยตำแหน่งแดนกลางเนี่ยตอนนี้มัน option มันยืดหยุ่นหน่อยคาเซมิโร่ปักหลักแล้วก็ยืนเป็นคนสำคัญในตำแหน่งตัวรับก็ทำให้สกอตต์แม็กโทมิเน่เฟร็ดเนี่ยก็คอย rotation กับคริสเตียนเซนหรือบรูโน่แฟร์นันตรงนั้นกลายเป็นว่าขยับเขยื้อนได้มากกว่าตัวรับนะครับก็ เสร็จจากเกมกับเชอริฟมีแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเวสต์แฮมซึ่งถือว่าไม่ง่าย แล้วก็มีการไปเยือนโซซิดาดซึ่งเทนฮากก็คงเน้นแหละ อยากจะจบแชมป์กลุ่มในยูโรปาลีกซึ่งมันทำให้เส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันง่ายกว่าการเป็นอันดับสองนะครับพอเสร็จจากโซซิดาดก็มีเกมพรีเมียร์ลีกกับวิลล่าและมีแมตช์กับวิลล่าอีกในลีกครับ ซึ่งตรงนั้นแหละผมว่าจะเป็นโอกาสที่มาร์ติเนสจะได้พักเต็มๆ เช่นเดียวกับขุมกำลังตัวหลักหลายรายนะครับ เพราะว่าความสำคัญตอนนี้พรีเมียร์ลีกก็ต้องมาก่อนเป็นลำดับแรกตามด้วยยูโรปาลีกที่มันมาถึงจุดที่ชี้วัดแล้วว่าคุณจะจบ group stage ในตำแหน่งเท่าไหร่นะครับก็ เป็นภาพรวมอาการบาดเจ็บของวารานเนี่ยมันทำให้เทนฮากเหลือตัวเลือกน้อยลง แล้วก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าจะจัดใครลงสนามเพื่อให้ได้รับผลการแข่งขันที่ดีกลับมานะครับ ก่อนจากการฝากเอาไว้สำหรับช่อง YouTube Fantasy 800 ครับ มีคอนเทนต์น่าสนใจมากมาย ยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารได้ดีในวงการฟุตบอลครับ